ครับผมลงมาตัดลานตากข้าวไว้ครับ สวัสดีครับผม มื้อนี้ได้รับภารกิจอันยิ่งใหญ่ครับ ลงไปตัดหญ้าเตรียมพร้อมไว้ถ้าตากข้าวครับ ตัดลานครับ ตัดลานไว้ถ้าตากข้าว เอามาฮอดแล้วกะดำบ้านนาเพิ่นตัดแล้วแล้ว เฮาก็เลยได้แวะลงมาเบิ่งเพิ่นครับ เบิ่งครับ เพิ่นกำลังเก็บงานรอบสุดท้าย หลังจากที่เฮาลงมาฮอด เฮาก็มาเก็บภาพ เยี่ยมเลยครับมื้อนี้ เอา สู้ๆ ครับ ดำบ้านนาจัดการเองเลยครับมื้อนี้ เอาให้มันเนียบเลยเด้อ คุณดำบ้านนาพาเลาะ มันสิบ่ได้สะดุดต่อครับ หลังจากนั้นเฮามาเบิ่งข้าว โอ้ย นอนถ่าแล้วครับ โอ้ บรรยากาศยามแลงๆ ครับ บรรยากาศยามแลงๆ กับข้าวลมๆ เป็นตาเจ็บแอวขนาด แต่ดีที่เอารถเกี่ยวครับ ถ้าเบิ่งครับ รอชมของผมประมาณวันที่ 17-18 ครับ รอบครับพี่น้อง ตอนน้อย กลางคลองน้อยๆ เอา ก็มีตัวยืนตัวล้มแล้วครับ เอากะ เนื่องจากฝนตกลงมาใส่เนาะ ก็เลยล้มเนี่ย ยืนเนี่ยครับ นาแต่ละไฮ่มีแต่ไฮ่ใหญ่ๆ ครับ ล้มกันล้มครึ่งหนึ่ง เอายืนครึ่งหนึ่งก็ยังดีครับผม เอา ลานก็อยู่ติดกันกับไฮ่นาครับผม เอา ดำบ้านนาเพิ่นจัดการเรียบร้อยแล้ว
ครับผม สำหรับภารกิจมื้อนี้ พุ้นครับ ดำบ้านนาเป็นคนตัด รับหน้าที่ตัด ส่วนผมเป็นคนหน้าที่ถ่าย <laughs> โอเคนะครับ ภารกิจมื้อนี้เสร็จสิ้นครับ ผู้เมื่อยแม่นผู้นี้ครับ <laughs> คนถ่ายสบายครับ โอเค มื้อนี้ EP นี้พ้อกันใหม่ครับ
ครับผม สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า
จัดครับ สวัสดีครับผม